สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ แล้วก็ EP นี้นะครับ ตามคำเรียกร้องเลย เนื่องจากมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อยากเห็นเส้นทางที่ขึ้นสู่ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะครับ โดยการขึ้นจากอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และวันนี้นะครับเราจะขึ้นจากอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มุ่งหน้าสู่ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย แต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เขาบอกว่าเส้นทางนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีฝนตกลงมานะครับ หรือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย เส้นทางนี้จะสวยเป็นพิเศษเลยครับ และวันนี้นะครับเราจะพา camper truck ตู้นี้นะครับ ไปแคมปิ้งต่อที่ไหนไปนอนจุดไหนบรรยากาศดีไหม วันนี้อย่าลืมติดตามท่องเที่ยวและชมเส้นทางไปพร้อมกันนะครับ
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิก พาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย สำหรับในปี 2566 นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111
จากจุดนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าเลี้ยวขวาไปที่ถนนหมายเลข 2216 นะครับป้ายซ้ายมือเมื่อสักครู่เลย ตรงนี้นะครับเรียกว่าสามแยกกกกะทอนนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับที่อำเภอหล่มเก่าเราก็เลี้ยวขวาได้เลย นี่ครับ พอเลี้ยวขวามาเราก็จะเห็นร้านขายของเยอะๆอยู่ซ้ายขวามือแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับของการเดินทางขึ้นท่องเที่ยวอำเภอน้ำหนาวของเราวันนี้นะครับ พอเราขับขึ้นมาเราจะเห็นทันทีว่ามีป้ายบอกว่าอำเภอน้ำหนาว 80 กิโลนะครับ แล้วก็อำเภอวังสะพุง 94 กิโล จากจุดนี้นั่นแปลว่าถ้าเราขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วจนถึงสามแยกด้านบนเนี่ย ถ้าเราตรงไปก็คืออำเภอวังสะพุงหรือว่าถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนั่นเองครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็คือไปที่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยมีฝนตกลงมาเนาะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 16 เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูกันว่าตอนเย็นนะครับที่โด่งเดินทางเข้าสู่เขตของอำเภอน้ำหนาวนะครับแล้วก็ไปที่จุดแคมปิ้งของเราวันนี้เนี่ยอุณหภูมิจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับในอุณหภูมิหน้าร้อนวันนี้เดี๋ยวติดตามกันไปถึงท้ายคลิปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับอำเภอน้ำหนาวอีก66กิโลอำเภอวังสะพุง80กิโลนะครับป้ายเมื่อสักครู่ใกล้เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เส้นทางก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางที่เริ่มขึ้นสู่ความสูงชันนะครับเมื่อสักครู่ที่เราขับผ่านมาเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นแหล่งชุมชนนะครับตอนนี้จะเริ่มมีการขึ้นเนินขึ้นเขาบ้างแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับเส้นทางก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลย เราจะเห็นว่าเส้นทางขึ้นสู่เส้นทางสูงชัน อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ แปลกมากนะครับในหลายๆเส้นทางที่เราเดินทางในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าในหลายๆเส้นทางเนี่ยเขียวขจีกันหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าโดนฝนกันทั้งนั้นเลยแต่ในเส้นทางนี้เนี่ย ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่เลยครับแสดงว่า ฝนตกในเส้นทางนี้ต้องน้อยมากๆหรือว่ายังไม่มีฝนตกในเส้นทางนี้แน่ๆครับเพราะว่าในหลายๆเส้นทางเราจะเห็นว่าโอ้โห วิวสองข้างริมถนนเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ที่นี่ยังเป็นสีน้ำตาลยังไม่ค่อยมีใบไม้เลยนะครับแปลกมากจริงๆตอนนี้นะครับเราก็กำลังขับตามถ่ายซุปเปอร์สตาร์ <laughs> น้องอ้วนสุดหล่อของเรามาถึงทางแยกแล้วนะครับโอ้ยไม่เห็น นี่ครับสามแยกตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไปก็คือไปอำเภอวังสะพุงนะครับเราจะเลี้ยวขวาไปที่อำเภอน้ำหนาวนะครับตามถนนหมายเลข2216นะครับแต่ถ้าตรงไปตรงนู้นจะเป็น2016นะครับวันนี้เราจะเลี้ยวขวามาทางนี้เพราะว่าตะกี้เราต้องผ่านโค้งพอดีป้ายอยู่ที่ซ้ายมือนะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ตัดต่อกันอีกทีนะครับตอนนี้อำเภอน้ำหนาวนะครับเหลืออีก57กิโลเมตรเท่านั้นโอ้โห วันนี้มีอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับ รถขนฟางน่าจะพลิกคว่ำนะครับ โอ้ ความจริงๆด้วยครับซ้ายมือเป็นอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆวันนี้โอ้น่าจะไม่มีคนเจ็บ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ พอเราเลี้ยวขวามานะครับถนนในช่วงแรกนี้โอ้โหต้องบอกว่า ดีใจมากครับถนนช่วงนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่เลย อ้าวปรับปรุงใหม่กี่กิโลเนี่ย <laughs> อ๋อแต่ถนนช่วงนั้นได้รับการปรับปรุงใหม่ขับดีมากๆครับแล้วก็ถนนสวยขึ้นมากเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะครับในช่วงที่ก่อนถึงสามแยกเนี่ยถนนไม่ค่อยดีเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ได้รับการปรับปรุงและก็ถือว่าดีใจกับคนพื้นที่แล้วก็ดีใจกับคนที่ได้ใช้ถนนตรงนี้เป็นประจำนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้อย่างที่โด่งเคยบอกนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่เราเดินทางมาเนี่ยถนนหลาย ๆ เส้นเนี่ยถ้าได้รับการปรับปรุงนะครับ ให้เขามีถนนที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับปรุงวิวทิวทัศน์สองข้างทางเพิ่มจุดเช็คอินนะครับ เพิ่มจุดพักถ่ายภาพ รับรองว่าสถานที่ท่องเที่ยวเกิดใหม่ มีอีกหลาย ๆ ที่แน่นอนครับ ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาสู่ถนนลอยฟ้าช่วงนี้แล้ว วิวถนนสวยงามมากเลยครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิลดต่ำลงเหลือแค่ 33 องศาในเวลานี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ 4:48 นาทีนะครับ อุณหภูมิก็เริ่มลดลงแล้ว โอ้วิวตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่า ในหลาย ๆ จุดเนี่ยคำว่าวิวถนนลอยฟ้าของถนนเส้นนี้มีให้ชมมากมายเลยครับ เนื่องจากว่าภูเขาช่วงนี้เป็นภูเขาที่ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็เขาจะสลับซับซ้อนไปเรื่อย ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความที่ภูเขาไม่สูงชันเนี่ย การทำถนนนะครับ หรือว่าการมา อยู่อาศัยในพื้นที่ตรงนี้เขาก็สามารถอยู่อาศัยได้แทบทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็เลยทำให้เส้นทางเนี่ยเกิดขึ้นบนสันเขาเนี่ยหลายลูกเลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวิ่งขึ้นสู่สันเขาเมื่อไหร่นะครับ เราจะเห็นวิวสวยๆของสองข้างทางในถนนเส้นนี้หลายช่วงมากๆเลยครับ ถนนลอยฟ้าของอำเภอน้ำหนาวเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาต่างฤดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูหนาวหรือฤดูร้อนเนี่ยวิวตรงนี้ไม่เหมือนกันเลยครับ พอเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยจะมีความเขียวขจีนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นวิวได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าบางทีต้นไม้เขาจะบดบังวิวนะครับ แต่พอเรามาในช่วงฤดูร้อน ต้นไม้เขาไม่ค่อยมีใบไม้เนี่ยในหลาย ๆ ช่วงที่เราต้องเห็นวิวกว้างไกลนะครับ เราก็จะเห็นวิวกว้างไกล แต่ว่าความเขียวขจีก็จะหายไป แต่ถ้ามาในฤดูหนาวต้องบอกว่าใครที่ชอบความหนาวนะครับ อากาศแบบ หนาวเย็นนะฮะเลขตัวเดียวอะไรเงี้ยครับ ก็เนี่ยครับสามารถมานอนรีสอร์ทนะครับ หรือว่ามากางเต็นท์ที่อำเภอน้ำหนาวได้เลย เชื่อผมว่าอำเภอน้ำหนาวเนี่ยหนาวสมชื่อแน่นอนครับ เมื่อครั้งอดีตนะครับ ผมเคยเดินทางในเส้นทางตรงเนี้ยต้องบอกว่าถ้าในช่วงฤดูฝนเนี่ยโอ้โห น้ำเนี่ยเขากัดเซาะถนนขาดหลายครั้งเลยนะครับ ที่ผมเคยเดินทางผ่านมาเนี่ย แต่ปัจจุบันนี้นะครับ จุดที่น้ำกัดเซาะจนถนนขาดเนี่ยเขามีวิธีการแก้ไขเนี่ยหลาย ๆ จุดเนี่ยไม่เคยเกิดปัญหาเลยครับ เมื่อสองจุดที่เราขับผ่านมาเมื่อสักครู่นั่นก็คือน้ำไหลผ่านแล้วก็ถนนขาดหลายครั้งนะครับ ตอนนี้เขาทำอุโมงค์ใต้ถนนแล้ว ทำให้น้ำเขาลอดถนนไปนะครับ แล้วก็ไม่กัดเซาะถนนนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แต่หลายครั้งที่ขับผ่านมาก็ไม่เห็นปัญหานี้อีกแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ ในหลาย ๆ เส้นทางได้รับการปรับปรุงแก้ไข ถ้าไม่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยถนนก็ต้องคอยซ่อมทุกปีทุกปีนะครับ แต่ถ้าเขาหาทางปรับปรุงแก้ไขสำเร็จนะครับ ที่ผ่านมาก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันปลอดภัยมากขึ้นนักท่องเที่ยวก็ไม่ต้องระแวงนะครับ เนื่องจากว่าในถนนหลาย ๆ สายที่จะไม่รับการปรับปรุงนะครับ เหมือนตอนที่โด่งไปเที่ยวที่น่านบ้านมณีพฤกษ์อะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูนะครับลองไปดูใน EP บ้านมณีพฤกษ์นะครับ โด่งไปช่วงจังหวัด โด่งไปบ้านมณีพฤกษ์เนี่ยที่จังหวัดน่านเนี่ยโด่งไปช่วงหน้าหนาวนะเอ้ยหน้าฝนนะครับโอ้โหต้องบอกว่า ดินสไลด์นะครับ เยอะมากๆนะครับ นับไม่ถ้วนเลยขนาดแบบ เราไม่ได้ถ่ายทุกช็อตทุกช็อตให้ดูนะครับ แค่ในคลิปนั้นก็โอ้โหดินสไลด์ดินถล่มกันแบบ อันตรายเลยครับ ถ้าใครที่เข้าไปผิดวันอาจจะเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเจอถนนขาดในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการท่องเที่ยวช่วงหน้าฝนถ้าไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าไปในเส้นทางที่เป็นเส้นทางบนภูเขาเนี่ย ต้อง ศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็ต้องดูวันเวลาของพยากรณ์อากาศให้ดีครับ ลักษณะเส้นทางของเส้นทางนี้นะครับ ในหลาย ๆ ช่วงเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นลงเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ บวกกับความคดเคี้ยวในเส้นทางเนี่ยต้องบอกว่า ไม่แพ้เส้นทางไหนเหมือนกันนะครับ ความคดเคี้ยวในเส้นทางนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเลย แล้วก็ถนนใน ช่วงนี้นะครับ จากที่เราเดินทางเข้ามาเนี่ย ถนนก็ไม่มีหลายทางตลอดเส้นทางนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่ขับมอเตอร์ไซค์ เพลินอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ารถที่ใช้สัญจรในเส้นทางนี้ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการมาขับมอเตอร์ไซค์ชิลๆในเส้นทางนี้ต่อให้ถนนไม่ได้กว้างนะครับ แต่ว่าการขับมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าโอ้สนุกเลยครับ ได้มีการเอ็กซ์ไซส์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่แทบตลอดเวลา แล้วก็การขึ้นลงเขากับมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องบอกว่า โอ้ไม่มีผลเลยครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถพุ่งทะยานได้อย่างสบายเลยในเส้นทางแบบนี้ แถมในหลาย ๆ ช่วงนะครับ มีต้นไม้ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยโอ้ทอดเงาลงมาให้ร่มเงาของการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ขับขี่สบายเลยครับ เพื่อนๆไม่ร้อนเหมือนเส้นทางอื่น ๆ นะครับ ตอนนี้นะครับ อำเภอน้ำหนาวเหลืออีกแค่ประมาณ 28 กิโลเมตร แล้วก็อุณหภูมินะครับ ในเวลา 17 นาฬิกาตอนนี้ก็ลดลงเหลือแค่ประมาณ 28 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองครับ โอ้ช่วงนี้เป็นเส้นทางชันจริง ๆ นะครับ ต้องบอกว่าถ้าดูจากภาพเนี่ย แต่ถ้าเป็นที่เราขับขึ้นมาจริง ๆ นะครับ ภาพถ่ายเนี่ย เวลาที่เราเห็นในกล้องจะรู้สึกเหมือนไม่ชันนะครับ แต่ถ้าเรามาจริง ๆ เนี่ยโหบอกเลยครับว่าในหลายช่วงเนี่ยเส้นทางเนี่ยชันจริง ๆ ครับ แต่ว่าเราก็ขับผ่านขึ้นมาได้นะครับ ไม่ได้ชันถึงขนาดแบบว่ารถไม่สามารถขับขี่ผ่านขึ้นไปได้ เพียงแต่ว่าถ้าเวลาที่เราเจอเส้นทางที่สูงชันเนี่ยเราต้องมีสตินิดนึงนะครับ อย่าเร่งขึ้นไปอย่างเดียว เพราะว่าการเร่งความเร็วใส่ไปหาโค้งหรือใส่ไปหาเนินเนี่ย ถ้าเกิดมีรถที่ขับสวนลงมาแล้วต่างคนต่างกินเลนไปหากันนะครับ ปัญหาที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยแล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้มากเลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการขับรถในเส้นทางที่คดเคี้ยวแบบนี้การตัดโค้งนะครับ ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับ ในกรณีที่ถ้าเพื่อนๆจะตัดโค้งได้ก็คือในกรณีที่โค้งแบบนี้นะครับ โค้งที่ไม่มีภูเขาบังอย่างนี้นะฮะคือเขาเรียกว่าโค้งแบบเปิดนะครับ ก็คือเราสามารถมองเห็นปลายโค้งได้เนี่ย เราก็สามารถขับขี่เพื่อจะตัดโค้งได้ในบางโค้งนะครับ อย่างเงี้ยฮะ อย่างโค้งข้างหน้าเนี่ยเราก็สามารถจะตัดโค้งได้นะครับ แต่ว่าถ้าในโค้งที่กรณีที่ เราไม่สามารถมองเห็นปลายโค้งได้นะครับ คือมีภูเขาหรือมีต้นไม้บังเนี่ย วิธีการขับขี่ท่องเที่ยวให้ปลอดภัยที่สุดก็คือการขับขี่อยู่ในเลนของตัวเองนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนทั้งตัวเราแล้วก็คนที่ใช้ถนนร่วมกันกับเรานะครับ ตอนนี้นะครับโด่งก็มาถึงอำเภอน้ำหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจต่อไปในสไตล์ของเราก็คือการหาที่แคมปิ้งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกพื้นที่ไว้นะครับ ว่าเรามาแล้วจะไปกางเต็นท์ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เรากะว่าเดี๋ยวมาถึงก่อนแล้วเราค่อยหานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวอำเภอน้ำหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นก็คือ นี่คือถนนศูนย์กลางของตัวอำเภอน้ำหนาวเลยครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็คือความเจริญในอำเภอในพื้นที่นี้นะครับ หลายๆ ครั้งที่ขับมาก็ถือว่า ตัวถนนเส้นหลักในอำเภอน้ำหนาวเนี่ยเขาก็ปรับปรุงได้ดีนะครับ มาตอนนี้ก็ปรับปรุงมีตัวกั้นตรงกลางเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาหากันก่อนนะครับ ว่าเย็นนี้เราจะไปจอดรถนอนกันที่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่อำเภอน้ำหนาวเป็นที่เรียบร้อย สถานที่กางเต็นท์วันนี้นะครับ เราเลือกที่จะกางที่ ลูกตาลโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า จุดที่เราจะแคมปิ้งวันนี้กันเป็นยังไงบ้างนะครับ โห ตอนนี้ทางลงก็ ค่อนข้างจะเร้าใจนะครับ เป็นทางดินนะครับเพื่อนๆ ทางดินลงนะครับ ถ้าฝนตกนี่ ขึ้นน่าจะลำบากนิดนึงนะครับ น่าจะมีความลื่นนิดนึง โอ้โห เริ่มเห็นวิวแล้วนะครับ แต่ว่า ทางลงไปตรงนู้นค่อนข้างจะชันเลย โอเค เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราเข้าที่เกียร์1นะครับ เปิดระบบขับเคลื่อน4ล้อนะฮะเพราะว่ากลัวที่จะ ลื่นไถลนะครับ โหดูวิวนะครับ สวยมากๆ แต่ทางลงนี่แอบเร้าใจนะ <laughs> โอเค จุดกางเต็นท์เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจอดรถ แล้วเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศนะครับ ตอนพระอาทิตย์กำลังตกดินให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ลูกตาลโฮมสเตย์กับลานกางเต็นท์วิวหลักล้านจริงๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปดูวิวกันนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้นะครับเราตื่นมากับฤดูร้อน แต่ว่า อุณหภูมิเพียงแค่ 22 องศาเท่านั้นเองครับ วันนี้นะครับเราตื่นมากับอุณหภูมิแค่ 22 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ บรรยากาศที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ที่น้ำหนาวเนี่ยต้องบอกว่าอากาศเย็นสบายมากๆเลยครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอยากหนีร้อนนะครับ มาพึ่งบรรยากาศสบายๆแบบนี้ก็ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เลยครับ ก่อนการเดินทางวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ HIA สยามอินเตอร์การประมูลนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้รถมือ 2 สภาพดี ราคาไม่แพงครับ หรือว่าอยากไปประมูลรถนะครับ ประมูลมาเพื่อใช้เอง หรือว่ามาประมูลเพื่อจะขายต่อนะครับ ก็ไปที่ HIA สยามอินเตอร์การประมูลได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีบริการของการจัดไฟแนนซ์ที่นั่นได้เลย เพราะฉะนั้น One Stop Service ที่ HIA เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการเดินทางของเรานะครับสำหรับทริปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ